ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก 5%อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ Over Top Up เพจรับเติมเกม FIFA 22 ราคาถูกปลอดภัยหายห่วง และยังมีเกมอื่นๆให้เติมอีกเช่น ROX PUBG Call of Duty และเกมมือถืออื่นๆอีกเพียบ บอกว่ามาจากกอราอิอิได้ราคาถูกพิเศษอีก อย่าลืมนะครับผม Over Top Up เพจรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยหายห่วง แต่พูดก็คงก็มันก็เก่งกว่าลุคเดยองแหละไอ้เหี้ย บราซิลเอลเนย์มาครับเนย์มาโอเค 400K ครับแพงกว่าดอนนารูม่าอย่างน้อยๆครับ ส่งจุ๊บครับเนย์มาส่งจุ๊บครับผมเฮ้ยขอบคุณ200ดวงครับวินิเชียสขอบคุณครับ มาวันเนย์มาครับ อย่างน้อยแพงกว่าดอนนาครับเนย์มา ปรับลงไงพี่คือหรือว่าไอ้เหี้ย 1.1 นั่นแหละพวกกองหลังมันถูกส่วนกองกลางกองหน้าไป 0.2 พอไอ้เหี้ย1% ดอนนาจองไปแล้วไอ้เหี้ย มาว่ะ come on โปรตุเกส CB ลูเบนดีอาร์ 900K โอเคนับหนึ่งครับผมบูนับหนึ่งนับหนึ่งลูเบนดีอาร์โอเค โอเคโอเคเฮ้ยอาจจะ 1.3% จริงก็ได้เฮียพวกมึงลบหลู่อะ มึงลบหลู่เหรอ อาจจะ 1.3% จริงก็ได้ครับลบหลู่เหรอ มาตัวแรกครับผม เอามัดฉุ 900,000 ใช่ไหมดูไปแล้ว คานเซโร่เหลือ 700K ยี่ฮาคิมี่เหลือ 700K มาว่ะตัวที่2ครับผมบราซิล CB มาคิโนส วู้มา Come on baby Come on ตะละลา Come on baby อา Come on มาควีโนสเฮียตัวนี้แพงตัวนี้แพง ไม่กรีไม่กรี ไม่กรี ไม่กรีครับโอเคโอเค ล้านกว่า1.8 ล้านครับ1.8 ล้านโอเคแพงกว่าจอร์จินโญ่อีกเฮีย มาวะไอ้เฮียมาวะมาวะ เครื่องติดเครื่องติด ออกง่ายจังวะ <laughs> สองตัวแล้วกันครับ สงสัยต้องทำกรอบขึ้น TY เท่ๆแล้ววะ มาว่ะใครวะซอนทึงมินไอ้เหี้ยเอ้ยหลุดวงโคจรไปแล้วซอนทึงมิน แทบลืมไปแล้วเฮียว่าแม่งมีแม่งอยู่ในเกมแบบเรื่อยๆนะคิดว่าครับ inform ไหวเหี้ยเอ้ยใครวะฮาคิมซีเยตคือ น้องมันเรียกว่าความจริง ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย <laughs> ซาร่าลุ้นแต่ซาร่า stat ดีอยู่นะตัวคอนเนอร์ โปรตุเกส LB คันเซโลเฮียได้แต่กองหลังว่ะเฮียแต่ก็โอเคเอาไม่ใช่ไม่เอานะเอา ได้แต่กองหลังแต่เอาครับเอาคันเซโลก็700,000ครับ คันเซโล700,000คันเซโล700,000เอา ไอ้วัดทีเหมือนกันนะ ทีเหมือนกันนะ3ตัวแล้วครับ โอเค ทีเหมือนกันนะไอ้เหี้ย ทีเหมือนกันทีเหมือนกัน เหี้ย ขึ้นไปเท่าไหร่แค่นั้นเอง อียิปต์โมซาลา โมซาลา โมซาลา ขอบ้าแต่ ก็จริงครับ เบลเยียม STP ตูรูกากู ได้นะผมว่าซื้อได้ครับผมว่ามันน่าจะตกอาจจะคือยังไงเดี๋ยว โอ้โหกูตกใจนึกว่า TY สัตว์ inform <laughs> อาคัน จี ผมว่าซื้อได้ผมว่าซื้อได้ มาว่ะ inform อาร์เจนตินา GK ใครวะ ใครวะเนี่ย เลเดสมา มันชอบกองหน้าโป้งปิดบัญชี นาบาส ย้ายจากยูเว่ไปอินเตอร์ซาตัน ใครวะไอสเตอร์ลิง <laughs> แม่งยืนเคาะอะไรไม่รู้อยู่ ถูกครับแพงแพง ถ้าเทียบกับราคาตอนนี้นะ เอ้ย inform ไอสัตว์ฝรั่งเศส LB ใครวะ ลูก้าดิกเน่ วารานี เฮ้ย อุรุกวัย ST หลุยซัวเรส ใครวะซาริโอมาเน่ ผู้เคยติด TY แล้วกัน <laughs> สามตัวสามตัวก็ไม่แย่นะก็ถือว่าแน่นอยู่ครับ ขออีกตัว เอ้ย ฮาคิมี่เฮีย back four มาครบเลยไอ้สัตว์เอ้ยแต่โอเค mission complete ครับไอ้เฮียฮาคิมี่เฮีย back four ครบเลยครับคานเซโลมาคินอสดีอาร์ฮาคิมี่ครับอู้ ไอ้เฮียโอเคโอเค ไอ้เฮียเหลือ1 นาทีพอดีโอเค สวยสวย โอเคโอเคไม่มีดอนนาก็ดีใจ ไอ้เหี้ยได้มาทั้งแผงครับโอเคสวยอยู่สวยอยู่ สวยอยู่สวยดู7 7 14แล้ว16 3 3 9ได้มาบุกบอล กูต้อง login เข้าไปเพื่อไปออก ultimate ก่อน มา icon ว่ะ อิตาลี CAM ใครวะ บัจโจพรามเหรอ ไอ้เหี้ยบัจโจพราม ว่ะ icon icon เฮ้ยก็ยังดีก็ยังดี ยังดียังดียังดี โจ้อะ ตัวเท่าไหร่วะบัจโจ้400,000อ่ะโอเคโอเคโอเคนึกว่าหลักแสนไอ้เหี้ย นึกว่าหลักแสน200,000อะไรอย่างงี้โอเค400,000พอได้พอได้ได้อยู่ได้อยู่ก็โอเคนะคุณธีรวุฒิอย่างน้อยได้เล่น โทนี่ครูซมาทำเหี้ยอะไรโทนี่ครูซมา50,000ละ inform ว่ะหรือว่า TY อาร์เจนตินา GK เอ้ยลาฮีมสเตอร์ลิงลาฮีมสเตอร์ลิง สเตอร์ลิงได้กี่ตัวได้มาตัวหนึ่งครับไอ้กองเต้มิสซี่กองเต้ เจอกันเจอกันพรุ่งนี้ เอ้ย inform ว่ะ ใครวะฮาคิมซีเยสคือ เอาไอ้เฮียเนมาออกใช้มาลาต่อ อังกฤษ ST แฮร์รี่คานี แม่งเซฟอยู่นั่นแหละไอ้สัสโดนสวนมาตุ้มเดียวหงอ เอ้ย โปรตุเกส CAM บรูโน่ไฟแนนบรูโน่ไฟแนนมาสักตัวอย่างพี่กอมา4ตัวแล้วครับ icon ตัวนึง TY 4ตัว ยังไง 1% มา come on อิตาลีจอจินโยครับจอจินโย เฮ้ยมาว่ะ จอจินโยครับจอจินโย โดเคโดเค โดเค หูหู โดเคโดเคโอ้โห3วอล์กเลยว่ะข้างในไอ้เหี้ย โดเคจอจินโย โอ้โหโอ้โห เยอรมัน CM โทนี่ครู โอ้โห นาบาสมึงจะออกมาเต้นทำไมวะ ไปไม่เอาเอ็มบัปเป้ออกมาเต้นวะ ออกมาเต้น เอ้า ออกมาเต้น โอ้โห CDM หวังเป็น LW อยู่ มาตัวเดียวเองวะ <laughs> เอ้ย อินฟอร์ม ฝรั่งเศส LM DRB มานั่งลูปแพ็ค EA ตุนสร้าง EA มาสร้างเซิร์ฟในไทยหน่อยได้ไหม เอ้ย เอ้ยเหี้ย อีจอจินตัวเดียวเหรอวะ ไอ้เหี้ยโทนี่คูดนี่โคตรขยันมาเลยอะ PDM กันเอง PRTY อังเคอร์และใครก็ได้ทั้งนั้นผมไม่เกี่ยงหรอก ไอ้เหี้ยซีเยดไอ้สัตว์ ซีเยดคือ เอา icon เหรอที่พี่เปิดไปนะ เดี๋ยวเปิด Lightning Round เสร็จเดี๋ยวเปิดให้ครับ icon มา โปและโอเคโรเบิร์ตเรวานโดฟสกี้ครับโรเบิร์ตเรวานโดฟสกี้โอเค ปูไส้ในกองเต้ไป ไส้ในกองเต้ไป สองตัวไปไส้ในกองเต้ ไส้ในกองเต้ โอ้ยไม่มีว่ะ <laughs> ตื่นเต้นเลยกู โรเบิร์ตเลวานโดฟสกี้ โอเค ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม Facebook และช่อง YouTube ของผมด้วย ส่วนใครที่อยากรับชม stream สด เวลา1 ทุ่มเป็นต้นไปที่ Facebook กอลาอิอิฝากไว้ด้วยครับผม